มาแล้วก็ท่านนายกก็มาก็บอกเรียนท่านตามตรงเลยว่ามันไม่ไหวนะกรรมการตรวจรับนี้รับไม่ได้นะ
รับไม่ได้
ก็คุยกันแล้วครับคงรับไม่ได้หรอก
รับไม่ได้ ใช้บ้าน
20ครับเริ่มต้นที่30ครับ
อันนี้กี่เซนนี่
20 เซนครับ
เซนหรอ
ครับ
เนี่ยมันจะต้องถ่ายตรงนี้ออกไปข้างนอกใช่ไหม
ใช่ครับปกติคือโครงสร้างที่ชาวบ้านขอนี่คือนำน้ำจากด้านในครับในซอยแล้วก็ปล่อยลงแม่น้ำวังครับ ปัญหาตอนนี้คือถ่ายโอนระดับ แสดงว่าผู้รับเหมาก็คือไม่ได้จัดการเรื่องของการ ถ่ายระดับในโครงการทั้งหมดนะครับในส่วนตรงนี้
ไม่จะมาแก้ไม่ได้นายก
มันผูก ดีนะ แม่นเลยนะ
ต้องบอกว่าที่จะเข้ามาเนี่ยสองวันละผ่านมา
ที่มันก็จัดลิงเจ้าข้ามัน
มันต้องยก แค่นี้มันต้องให้เสมอกันนะ
ครับก็คือทางเราได้รับแจ้งจาก สมาชิกสโมสรรองนะครับ ของปปช.ลำปางนะครับ ให้มาลง ตรวจสอบการดำเนินการของเทศบาลตำบลท่าผานะครับ เรื่องการก่อสร้างรางระบายน้ำนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่เราลงดูเนี่ยแล้วก็ได้รับฟังคำชี้แจงก่อนที่จะลงพื้นที่เนี่ย ทางช่างผู้คุมงาน แล้วก็ทางท่านนายก ท่านก็ยอมรับข้อเท็จจริงในเบื้องต้นแล้วว่า สัญญาเนี่ยมันเริ่มต้นแล้ว แล้วก็จะสิ้นสุดในเดือนเมษายนนี้นะฮะ พบว่าทางผู้รับจ้างเนี่ย ดำเนินการไม่ถูกต้องตามแบบนะครับทีนี้เนี่ยทางท่านนายกท่านก็ ระยะนี้ท่านก็ดำเนินการในเรื่องของบริหารสัญญาอยู่ ก็แจ้งให้ผู้รับจ้างเข้ามาดำเนินการให้ถูกต้องตามแบบนะครับ ในส่วนของช่างผู้คุมงานท่านก็แจ้งเตือนไปยังผู้รับจ้างแล้วว่าการก่อสร้างที่ผ่านมาเนี่ยไม่ถูกต้องตามแบบนะครับ ก็ให้ผู้รับจ้างมาแก้ไขนะครับ ตรงนี้ทางท่านนายกเองท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ เพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยในส่วนของผู้รับจ้างเองเนี่ย ก็มาทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนายกท่านก็ได้มีหนังสือ แจ้งไปแล้วว่าให้มาดำเนินงานนะครับ ตรงนี้ในส่วนของ เท่าที่สรุป ก็ได้ใจความว่าทางผู้คุมงานการก่อสร้างไม่เป็นไปตามแบบ แล้วก็ทางช่างผู้คุมงานก็จะว่าไปตามขั้นตอนตามระเบียบแล้วก็ทางคณะกรรมการก็จะ ดำเนินการตามระเบียบเหมือนกันแล้วก็ทางท่านนายกท่านก็จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ แล้วก็จะบริหารสัญญาให้เป็นไปตามเงื่อนไขของสัญญานะครับตรงนี้จะแก้ไขให้ถูกต้องตามแบบต่อไปนะครับ
ครับในเรื่อง
การนี้นะครับรางระบายน้ำของบ้านสลาบุบกนี่ก็ระยะทางความยาว187 เมตรนะครับ กว้าง 30 เซน ก็ได้ ผู้รับจ้างนะครับบุญนำธุรกิจนะครับหจก.บุญนำธุรกิจก็สัญญาก็เริ่มเมื่อตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับก็จะสิ้นสุดสัญญาเดือน วันที่ 7 เมษายนนะครับซึ่งก็ ทางผู้รับจ้างนะครับก็ได้ดำเนินการ ก็ มาบ้างไม่มาบ้างนะครับ งานก็ ยังไม่สำเร็จนะครับยังไม่เสร็จสิ้นโครงการนะครับก็ความเดือดร้อนของชาวบ้านผมก็มีความห่วง และกังวลใจเหมือนกันนะครับก็มาเข้ามาตรวจดูหน้างานตลอดนะครับประสานผู้รับจ้าง ให้มาดำเนินการนะครับทั้งโทรนะครับโทรติดตามแล้วก็ได้ออกหนังสือนะครับออกหนังสือไปนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่ผมก็ต้อง ทำ บริหารจัดการสัญญาอยู่นะครับเพราะว่ามันต้อง มีเป็นขั้นตอนมีระเบียบของมันอยู่นะครับการบริหารสัญญา นะครับเราก็จะแจ้งเขาเป็นผู้ หน้าที่งานก็ยังไม่ได้นะครับต้องมีการต้องส่ง ทำ คำชี้แจงให้เขาไปถึง3 ครั้งนะครับวันนี้เป็นครั้งที่ 1เขาก็รับปากว่าจะเข้ามาดำเนินนะครับช่วงก่อนก็อ้างว่าคนงานติดโควิดนะครับดำเนินการไม่ได้ ก็จะเร่งรัดนะครับจะดำเนินการเพราะว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านมันก็จริงครับอย่างที่เห็นหน้างานสภาพหน้างาน
คือยอมรับนะครับเนาะ
ยอมรับ ว่าชาวบ้านการที่ดีที่สุดครับ
เร่งดำเนินการนะครับเนาะ
ครับ